ครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพะเลาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่ เขาวงเด้อครับพี่น้องนาพา น้ำตกตาดโตนเขาวงครับพี่น้อง วิวก็งามๆจังน้อยเนาะครับพี่น้อง แนมไปก็จะเห็นวัดพระธาตุหมื่นหินเด้อครับเด้อไกลๆพุ่นครับพี่น้อง แนมลงไปข้างล่างก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่เด้อมากับพ่อใหญ่ท่าพะเลาะครับมื้อนี้ ดอกไม้ก็งามๆคนก็หล่อๆครับนี่
ไปนะมงคงได้
นี่สังกะลีกับพันมีเมียเด้อนี่เด้อ
ก็อันนั้นน่ะเป็นโทษบ่ท่านมง
นี่ เลี้ยวรถกลับไปรถแล้วพ่อใหญ่ท่า
โอ้ไป
ไปมาพี่
เขาย่าง
นี่ก็คือนาผาครับภูเขาครับพี่น้องนี่เขาเขาสอนเขาครับ เขาสอนเขา บ่แม่นเขาอันนี้เด้อบ่แม่นเขาสวมเขาเด้อเขาสอนเขา เขาซับซ้อน พบกับลุงวือครับผม ครับพี่น้องผมลุงวือครับ เนาะครับพี่น้องนี่ ก็คือเขาวงครับมันแนมไปก็เห็นวัดพระธาตุหมื่นหินครับพี่น้อง ดอกไม้งามๆครับ นี่กระทั่งขึ้นเขาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ ลุงวือว่าผม บรรยากาศงามบ่ ลุงวือ ครับพี่น้องชมวิวบรรยากาศครับภูเขางามๆครับพี่น้อง นี่ ภูเขาเด้อครับพี่น้องเด้อ แนมไปถึงทุ่งนาเขียวๆครับไปทางลุ่มภูก็จะเป็นอำเภอเขาวงครับพี่น้อง จังหวัดกาฬสินธุ์ มื้อนี้ก็เดินทางมากับสังกะลีครับ สังกะลี
รูปหล่อสิเบิด
รูปหล่อผู้บ่าว นี่ก็คือ ภูผาครับพี่น้อง เจ้าทางเฮ็ดเป็นแปลนเนาะงามเนาะ เนี่ยท่า ถอยรถมาพี่รถนี่ ครับนี่ บาวือ เพิ่นได้มาเที่ยวมื้อนี่กับครูบาอาจารย์มาซื้อไม้กวาด อยู่อำเภอนาแกเลยล่วงมาเที่ยวครับพี่น้อง อำเภอเขาวงครับ ทั้งช่วงนี้ก็ยังอยู่ ถึงกลางภูเด้อครับพี่น้องเด้อ ยังอยู่กลางภูอยู่ครับพี่น้อง ยังอยู่กลางภูอยู่เออเที่ยว ฝนก็อยากครึมๆบรรยากาศก็ครึมๆจังหน่อย บรรยากาศก็ครึมๆจังหน่อยครับพี่น้อง เฮ้มาจอดพี่มาจอดพี่ มันก็ปลูกดอกไม้งามเลยครับพี่น้องเด้อ มันปลูกดอกไม้ อืม บรรยากาศครับ บรรยากาศวิวงามเนาะ พบกับซ่องพ่อใหญ่ท่าพะเลาะ เมื่อนี้สังกะรีมาพร้อม ที่ได้ทำเป็นว่าเฮาเฮ็ดสร้าง มันมีน้ำตกนะ
อืม โอ้คักของเขาอยู่
เป็นได้ลุงเวอร์
แล้ว
ไปเฮาก็ได้ เดินทางบ่
ทำมาปีเนี่ยคือพอนี่ตัวนี้เนาะ
บ่แล้วยังหกอยู่แถวนี้
เออ ยังบุกอยู่ได้ได้เขาเฮ็ดใหม่ เขามาแต่ง
ของเฮาถ้าเฮ็ดไว้ไปสิก็ดีกันนี่
ดีเลยเนาะ
กับบอนโงนหินน่ะเฮ็ดบ่โงนหินน่ะ
โอ้คนนี้นะบอก
เฮ็ด โงนออกขวมไปฮอดของกกยาง เฮ็ดจังน้อยให้เฮาย่างลอดพื้นได้ตัวเฮาย่างได้น่ะ
โอ้
เท่กันเด้
ว้ายดีเลยเนาะ
ถ่ายให้จักภาพแน่ ถ่ายกับดอกไม้
สูบยาแล้วล่ะบ่
อ๋อแล้วนี่นี่ ยังบอกบอก
โอ้ ไปน้ำตกไปป่าเท่านี้ รถเขาคือสิ่งแถบมันลงภูได้นี่
ว้ายบ่ลงคู่กับเจ้าถิ่นเนาะ
เบิ่งครับภูเขาครับมันอยู่กลางเขาอยู่เด้นี่
เออถึงหลังแล้วนี่
ยังว่าหลังยังอยู่กลางอยู่ ไปครับพี่น้องคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ